สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีเปลี่ยนจากคนหงุดหงิดง่าย กลายเป็นคนสุขุมเยือกเย็น บางครั้งในโลกของปัจจุบันเราก็กลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ การไม่ได้รับตามสิ่งที่คาดหวัง หรือการพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ทำให้เราต้องพบเจอกับความหงุดหงิด เบื่อหน่าย วันนี้เราจะมาดูซิว่า สาม วิธีที่เปลี่ยนจากคนหงุดหงิดง่าย กลายเป็นคนสุขุมเยือกเย็น โดยใช้หลักการของปรัชญาสโตอิกเข้ามาช่วย เมื่อเรายึดถือแนวทางตามหลักปรัชญาสโตอิก เราจะกลายเป็นคนสุขุมเยือกเย็นได้อย่างไร ติดตามกันเลยครับ ข้อหนึ่ง เข้าใจถึงสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันนั้นประกอบไปด้วยสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ และสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คืออะไรครับ คือการกระทำของตัวเราเอง แต่สิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้นั้นมีอยู่มากมาย เช่น ดินฟ้าอากาศ สภาพเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการกระทำของผู้อื่นนั้นเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ คำพูดจาติฉินนินทาต่างๆ เราก็ไม่สามารถควบคุมผู้อื่นได้นะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้ว เราจะรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราจะเข้าใจถึงสถานการณ์ต่างๆได้มากขึ้นว่า หลายสิ่งหลายอย่างนั้นเราไม่สามารถควบคุมได้ หรือแม้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ เช่นการกระทำของเรานั้น ก็ยังสามารถมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เช่นบางครั้งเราซุ่มซ่ามทำแก้วแตกขึ้นมา ทั้งๆที่เราไม่ตั้งใจ นั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดจากการกระทำของเรา ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจถึงสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แยกแยะมันออกแล้ว เราจะเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ เรารู้จักปล่อยวางถึงสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เท่านั้น การที่เราเข้าใจถึงสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้นั้น จะทำให้เรารู้สึก และสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ เข้าใจถึงสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น กลายเป็นคนที่หงุดหงิดน้อยลง กลายเป็นคนที่มีความสุขุมเยือกเย็นมากขึ้น มีเหตุมีผลมากขึ้น ข้อสอง ควบคุมการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ปรัชญาสโตอิกเน้นหนักว่าเราต้องควบคุมการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ไม่สำคัญว่าสิ่งใดเกิดขึ้นกับเรา แต่สำคัญว่าเราจะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไร เราเป็นผู้กำหนดนะครับ การตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆนั้นเราเป็นผู้ควบคุม ไม่ว่าสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจะดีจะร้าย และจะมีผลกับเราอย่างไร เราเป็นผู้กำหนดว่ามันจะมีผลมากน้อยเพียงใด เราควบคุมการตอบสนองนั้น เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้ว เราจะยอมรับมันอย่างมีสติ เพราะเราไม่สามารถแก้ไขมันได้แล้ว สิ่งที่เราทำได้เพียงการไม่ประมาท และทำได้เพียงการตอบสนองสิ่งนั้นอย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้นนะครับ คนที่สามารถควบคุมการตอบสนองได้ดี จะกลายเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง มีความยืดหยุ่น และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เขาก็สามารถควบคุมการตอบสนองได้ และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อ สาม การมองอุปสรรคเป็นโอกาส ปรัชญาสโตอิกนั้นเน้นเรื่องการมองอุปสรรคเป็นโอกาสมากนะครับ เมื่อชีวิตเราต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ นานา อุปสรรคต่างๆ นานา ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหน่าย ท้อแท้ หงุดหงิด ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ต้องมาเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมครับ แต่หากเรานำปรัชญาสโตอิกมาใช้ การมองปัญหาในแง่บวกมากขึ้น อุปสรรคต่างๆ นั้นเป็นหนทางในการสร้างโอกาส ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เก่งขึ้น มีทักษะมากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น ทำให้เกิดการพัฒนาตัวตนของเรามากขึ้น มุมมองเกี่ยวกับอุปสรรคของเรานั้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น การรับมือกับอุปสรรคต่างๆ นานาก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเรามีมุมมองเช่นนี้ ทำให้เกิดความสุขุมเยือกเย็นมากขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยท้อแท้หงุดหงิดจะลดลง เรามองอุปสรรคเป็นเรื่องท้าทายมากขึ้น และพร้อมที่จะเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ และนั่นคือสามแนวคิดที่เปลี่ยนจากคนหงุดหงิดง่ายกลายเป็นคนสุขุมเยือกเย็น เมื่อเราเข้าใจถึงสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ รู้จักควบคุมการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ และมองปัญหาอุปสรรคต่างๆ เป็นโอกาส นำสามปรัชญาสโตอิกเหล่านี้ไปใช้จะทำให้เรากลายเป็นคนสุขุมเยือกเย็นมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และนี่คือแนวทางที่เป็นประโยชน์ของปรัชญาสโตอิก หากเพื่อนๆสนใจแนวทางแนวคิดเกี่ยวกับความสุขความสำเร็จ และเกี่ยวกับปรัชญาสโตอิกแล้ว ก็สามารถกด Subscribe ติดตามช่องของเราได้นะครับ เราจะนำแนวคิดดีๆเกี่ยวกับความสุขความสำเร็จนั้น มาพูดมาเผยแพร่ให้ได้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ